มาดูละครสนุกสนุกขอเล่นแก้กันเถอะค่ะ
ดีใจจังเลยได้มาเล่นกับร้อยแก้วอีกแล้ว ร้อยแก้วร้อยแก้วลงมาเร็วออกมาเร็วออกมาเร็ว ทำไมยังไม่เปิดอีกเนี่ยร้อยแก้วร้อยแก้วทำไมช้าจังเลยเนี่ย
เฮ้ยแอลมา
เดี๋ยว
เดี๋ยวให้แอลมาช่วยกรอกน้ำดีกว่า
อย่า
แอลมาได้เหรอ
ใช่
เรายังไม่ได้เปิดประตูให้เลยนะเข้ามาได้ไงอะ
เฮ้ยเราสนิทกันเราเปิดประตูเองได้เรามาบ่อยแล้วเราเปิดได้อันนี้จะทำอะไรอยู่เหรอร้อยแก้ว
กรอกน้ำอยู่อ่ะมาช่วยกันกรอกหน่อยสิ
ได้สิ
มาช่วยเรากรอกน้ำหน่อยนะเรากรอกมาตั้งนานแล้วยังไม่เสร็จเลย
อ๋อโอเคโอเค เฮ้ยสบายเลยนะร้อยแก้วใช้เราเลยเนี่ย ทำอะไรอยู่อะ
ดู TikTok อะ ทำน้ำแข็งเสร็จแล้วมากรอกน้ำให้เราด้วยนะ
โอเคโอเค เสร็จแล้ว เนี่ยต้องไปกรอกน้ำใส่ขวดอีกเนี่ย เสร็จแล้ว
ไปเล่นกันลอยแก้วไปเล่นกันได้ยัง ไปไปเล่นกัน
โอเคโอเค
แอลอยากดูอะไรเหรอ
ดูไดรี่ตูซี่ไหม
ไม่เอาอะไรอยากดูทับปี้โททับปี้โทสนุก
ไม่เอาเราอุตส่าห์กรอกน้ำให้เธอนะขอดูไดรี่ตูซี่แป๊บนึง
ดูทอปี้เธอเธอสนุกกว่าเยอะเลย
ไดอารี่ตูซี่เธอ ไม่เอาเลย
ช่องนี้สนุกแอลเชื่อเราเดี๋ยวแอลจะดูตามเรา
เฮ้ยก็เราอยากดูไดอารี่ตูซี่อะ
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ชั้นวันนี้เราไม่ได้มาคนเดียวนะทุกคนอ้าว
สนุกมากเลยอะช่องเนี้ย โอ้โหเนี่ยงูน่ารักมากเลยอะ
นี่เราอยู่กับพี่ทูนะตอนนี้เขาอยู่ที่มาส่งมอบลูกของเข้มข้นแบบสดใสมาอยู่กับ
ขอยืมเล่นอันนี้หน่อยละกัน
เฮ้ยก็เราเล่นอยู่
แล้วเราจะทำอะไรได้บ้างเนี่ย
จบแล้วไปเล่นอย่างอื่นกันเถอะ แออยากเล่นอะไรอ่ะ
เราอยากเล่นกับชีสบ้างอ่ะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปเอามาให้ เอาชีสมาแล้ว
เฮ้ยเราขออุ้มบ้างสิ
เฮ้ยแต่แอลยังอุ้มไม่ได้หรอกเราเล่นกับชีสอยู่อ่ะเดี๋ยวขอเราเล่นก่อนชีสเป็นไงบ้างตัวใหญ่ขึ้นจังเลย
ชีสน่ารักจังเลยอ่ะเราอยากจับอ่ะ
รอแป๊บหนึ่งสิ เราเป็นเจ้าของนะ โอ้ตัวใหญ่ขึ้นมาก เออน่ารักโอ้ย ใน
ขอจับบ้างสิ เรายังไม่ได้เล่นอะไรเลยนะร้อยแก้ว
แต่เราอยากชวนเธอไปเล่นของในชั้นสองแล้วอะ
โอ้ยขอจับชีสนิดนึง
เดี๋ยวค่อยลงมาจับแล้วกันอ่ะเดี๋ยวเอาชีสไปเก็บก่อน เฮ้ยเอาแต่เราปวดมากเราขอเข้าก่อน
เดี๋ยวนะ อะไรเนี่ยแย่หมดทุกอย่างลอยแก้วเร็วๆหน่อยเร็วๆไม่ไหวแล้ว
เราจะเสร็จแล้ว
จะไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ข้าศึกบุกแล้ว นายโฟนสักทีเอ้ยไม่ใช่
อะไรอ่ะร้องก็ไม่ได้เนาะ อ่ะเข้าได้แล้ว
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวเลยเพื่อนคนนี้ ไปข้างบนกัน
ไป รอเราด้วย
มีบอร์ดเกมแล้วอยากเล่นเกมอะไรอ่ะ
เราอยากเล่นโดมิโนอะ
แต่เราอยากเล่นเกมผีอ่ะ
โดมิโน
เกมผี
โดมิโน
เกมผีงานป่าฉุบ
โอเค เป่ายิงชุบ
ขอใหม่ขอใหม่นะ
โอเค ยิงชุบ
เย้
โอ้แล้วแกชนะอีกแล้ว
อ่ะงั้นเรามาเล่นเกมผีกัน
ก็ได้
1 hour later.
นี่เลยแก้วเบื่อแล้วอ่ะไปเล่นเกมอื่นกันเถอะ
ไป
เฮ้ยเดี๋ยวยังไม่ได้เก็บของเลย
น่าแอลฝากเก็บให้หน่อยนะ
อีกแล้วเหรอเนี่ย ไม่ใส่ผิด เฮ้ยเลยแก้วเท่อะขอเราดีดบ้างดี
แต่เราเล่นอยู่นะแอล งั้นก็รอก่อนก็แล้วกัน
งั้นเราตีกลองก็ได้
เดี๋ยวเราตีก่อนเดี๋ยวเราตีก่อน
เฮ้ยอีกแล้วเหรอ เอาตรงนี้ก่อน
อ้าวจะไปไหนละแอลยังไม่ได้ตีเลยเสียบปลั๊กยังไม่เสร็จเลยเนี่ยไปไหนของเขานะเดี๋ยวไปดูก่อนดีกว่า
กลับดีกว่าแบบนี้ไม่เอาแล้ว
แอลแอลแอลอย่าเพิ่งไปรอด้วย แอล แอลแอล เร็วแล้วอยู่นี่ แอลจะเล่นไปไหนล่ะเล่นกับเราก่อนสิ
เราได้เล่นอะไรบ้างเนี่ยร้อยแก้วตั้งแต่เรามาเนี่ยเรายังไม่ได้เล่นอะไรเลยเรากรอกน้ำให้ร้อยแก้วร้อยแก้วสบายเลยนะ
โหแอลเล่นแค่นี้ช่วยกันไม่ได้เหรอแค่นี้จะกลับบ้านเลยเหรอพี่น้อยใจจังเลย
เฮ้ยเราไม่ไหวแล้วเราไปดีกว่า
แอล
เฮ้ยลอยแล้วคนอยู่นี่รอบสองแล้วนะเนี่ย
คนมาขี้ลืมอ่ะเอาละเอาละเอาละ เรายอมก็ได้เราจะเป็นเพื่อนที่ดีของแอลนะจะเป็นเพื่อนที่ดีเราจะไม่ใช้งานแอลแล้วเรามาเล่นกันให้สนุกดีกว่า
โอเคงั้นเรากลับไปเล่นกันเหมือนเดิมดีกว่า
ไป
ไป ร้อยแก้วทางนี้
แอลเล่นไหม
เราเล่นไม่เป็นอ่ะ
เดี๋ยวเราสอนให้ไง
อ่ะก็ได้
เล่นด้วยกันดีกว่า มาสิเราสอนให้ มา เอาขาซ้ายยื่นก่อน ไม่ใช่มาทางนี้ จับขาซ้ายอย่างนี้ให้เฉียงๆ แล้วก็ทิ้งแล้วเดี๋ยวเราจะจับมือแอลและแอลเอาขาซ้ายขึ้นเอ้ยเอาขาขวาขึ้น โอ้ เอาให้มันมั่นคงก่อน โอเค อ่ะยืนเลย แอลตัวหนักขึ้นนะเนี่ย
โหร้อยแก้วพอร้อยแก้วแบ่งเราอะเราสนุกขึ้นเลยอะขนาดเล่นไม่เป็นยังสนุกเลยเฮ้ยเป็นไร เราชอบเพื่อนที่มีน้ำใจแบบนี้ เย้
เฮ้ยเริ่มเก็บของเดี๋ยวเราไปเก็บของก่อน
อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเก็บเอง
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรของเราเดี๋ยวเราเก็บเองเราไม่ใช้แอลแล้ว แอลเหนื่อยกินน้ำก่อน
ขอบคุณมาก
ซุปเปอร์ฮีโร่ แอลมาเล่นด้วยกันไหมอันนี้สนุกนะ
เรากำลังอยากเล่นอยู่เลย
ลองเล่นสิ
ทำไมร้อยแก้วฉันมีน้ำใจแบบนี้ <laughs> ซาบซึ้งเหลือเกิน
แอลจริงๆเราเป็นคนดีมานานแล้วแต่ว่าเพิ่งแสดงออกเพราะว่าเรากลัวไม่มีเพื่อนเรากลัวแอลกลับบ้าน มาเราเล่นสิแอล
โว้ย เฮ้ยเฮ้ย แป๊บนึงนะ
ติ๊งหน่องติ๊งหน่องเฮ้ยให้อีไม่นานเกิน สนุกไหมแอล
สนุกมาก ร้อยแก้วน่ารักอย่างเงี้ยเราชอบมากเลย
เรารู้แล้วแหละแอลว่าการเป็นเพื่อนที่ดีต้องทำยังไงตอนแอลกลับบ้านเราใจหายมากเลย ถ้าเราทำตัวไม่ดีเราขอโทษนะถ้าเราทำตัวไม่ดีไม่รู้จักแบ่งปันเอาแต่ใจตัวเองเราก็คงไม่มีเพื่อนเล่นแน่เลยอะแอลอย่าโกรธเราเลยนะ
เราไม่โกรธอยู่แล้วเพื่อนกันให้อภัยกันได้
ต่อไปแล้วก็ไปเล่นกันสนุกสนุกกันเลยนะ
เอา โอ้ยใจเย็นใจเย็น
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของรายการด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ตาลานักตอกแตกชวบชวบลันลันลาชวบชวบลัน